สวัสดีครับทุกคนวันนี้จะมารีวิวกับตัวนี้นะครับกับ mochi cake นะครับตราฟาร์มเฮ้าส์นะครับตัวนี้เป็นเค้กโมจินมเนยอัลมอนด์นะครับสาเหตุที่ซื้อมาก็คำว่าใหม่นะจ๊ะโอเคครับก่อนกินมาส่วนประกอบกันนะครับในนี้นะครับเขียนเป็นแป้งเค้กสำเร็จรูปนะครับ 38% นะครับครีมเทียมนมเนยอัลมอนด์ 18% นะครับงั้นไอ้ครีมพวกนี้เราได้มา 18% นะครับแล้วก็เป็นไข่ไก่ 16% นะครับน้ำตาล 7% นะครับแล้วก็น้ำมันถั่วเหลือง 3.5% นะครับโอเคครับเมื่อกี้แกะออกมาแล้วนะครับแต่ว่าที่ต้องมาทำใหม่เพราะว่าเมื่อกี้นะครับพี่อันบันทึกผ่านมือถือแล้วมือถือมันเครื่องว่า low bat นะครับดังนั้นเราก็เลยไปชาร์จนะครับแล้วคราวนี้ก็มาทำอีกทีหนึ่งโอเคครับคราวนี้ให้ดูสีนะครับพูดตรงๆนะนี่ไอเนี้ยเฮ้ยมันดูขาวๆกว่านะครับและตรงเนี้ยมันดูออกแบบไม่ไหม้นิดนึงนะครับเนี่ยความจริงอ่ะสีมันคุณก็ควรจะได้ประมาณนี้นะครับโอเคคราวนี้เรามาแกะดูนะครับข้างในนะครับครีมนะจ๊ะครีมได้มาเท่านี้นะจ๊ะนะนี่แค่นี้อาจารย์ถือว่าน้อยมากนะถ้าเกิดเราแกะมาดูเพราะในรูปนะครับดูสิครีมเต็มแผ่นเปิดออกมาดูครีมแค่ครึ่งเดียวนะครับความจริงอ่ะนะครับควรที่จะแบบใส่ครีมให้เต็มๆนะครับก็เข้าใจว่ารูปเพื่อการโฆษณาแต่ควรจะทำให้ใกล้เคียงกับรูปนิดนึงนะครับรูปเนี่ยเต็มเต็มแผ่นอย่างนี้เปิดออกมามีแค่นี้นะจ๊ะโอเคครับคราวนี้ดมกลิ่นก็เป็นกลิ่นแค่เค้กโมจิทั่วไปนะครับคราวนี้ชิมรสชาติโอเคครับคือพูดตรงนะตัวเนี้ยกินแล้วเนี่ยถามว่าเป็นเค้กที่ดีไหมเป็นเค้กที่ดีนะครับอันนี้เราวิจารณ์สองส่วนก่อนส่วนแรกในเรื่องของเค้กนะครับเป็นเค้กที่ดีแต่ถามว่าเป็นเค้กโมจิไหมกินไปไม่รู้นะครับแต่ถามว่าเป็นเค้กที่ดีไหมเป็นเค้กเกรดดีถามว่าคือเราเห็นไงเค้กโมจิเราก็นึกว่าแป้งจะเป็นโมจิขอบอกนะครับเคยกินโมจิจบส่งตรงในญี่ปุ่นดังนั้นเนี่ยตัวเนี้ยถ้าจะบอกว่าเป็นเค้กโมจิเนี่ยที่เป็นแป้งมาแล้วเนี่ยไม่รู้แต่ถามว่าเป็นเนื้อเค้กที่ดีไหมก็เป็นเนื้อเค้กที่ดีนะมีความหนาคราวนี้นะครับในส่วนของเรื่องไส้ให้ความนมเนยแบบดีนะเกรดดีนะให้ความอร่อยออกมานะครับแต่อย่างที่แกะให้ดูหนึ่งน้อยเกินไปนะครับสองอัลมอนด์เหมือนกันอัลมอนด์ก็ให้มากระจึ๋งหนึ่งนะครับถามว่าเป็นไส้ที่ดีไหมเป็นไส้ที่ดีแต่นะครับน้อยมากไส้น้อยมากอัลมอนด์เนี่ยกัดไปเจอเม็ดเอาเศษอัลมอนด์จี้จิ๊กมีกี่อันดังนั้นนะครับตัวเนี้ยเหมือนตัวก่อนที่ได้รีวิวของ farmhouse ไปอ่ะไปปรับปรุงนะเพิ่มเป็น18บาท15บาท20บาทก็ว่าไปแล้วใส่ครีมให้เยอะตัวเนี้ยทำได้ดีแต่ข้อเสียคือว่าคุณเอาราคากำหนดไง13บาทพอคุณเอาราคากำหนดปุ๊บเนี่ยเฮ้ยคุณก็จะใส่ครีมเยอะไม่ได้ทั้งที่ตัวนี้ครีมก็อร่อยนะคุณแค่เพิ่มแก้ปัญหาตัวนี้ง่ายๆอ่ะโดยการใส่ครีมเยอะขึ้นมานะครับมันอาจจะขาย15บาท18บาทไม่ได้ราคา13บาทก็ว่ากันไปแต่มันได้ความอร่อยไงแต่พอคุณเอาราคากำหนดไว้13บาทนะครับสิ่งที่เกิดขึ้นมาคือว่า ใส่ครีมแบบขี้เหนียวอ่ะพูดตรงเลยเกี๊ยวนี้กินแล้วหงุดหงิดน่ะนะครับอย่างที่ท่านแกะให้ดูไหมครีมมีนิดเดียวอ่ะถ้าเกิดคุณนะครับทำครีมใส่ให้เต็มเต็มแผ่นอย่างนี้นะอร่อยเพราะว่าครีมคุณอร่อยแล้วก็ใส่อัลมอนด์ให้มันเยอะขึ้นด้วยนะครับเมื่อกี้กัดไปอ่ะพูดตรงนะถ้าไม่บอกว่าเป็นอัลมอนด์เพียงก็ ไม่รู้สึกอ่ะมีชิ้นอัลมอนด์อยู่ไม่กี่ชิ้นอ่ะเล็กน้อยมากๆนะครับก็ถ้าเกิดเพิ่มราคาไปอ่ะก็ใส่เนี่ยไอ้นมให้มันเต็มครีมมันเป็นแผ่นๆแล้วก็แบบใส่อัลมอนด์ให้มันเยอะขึ้นนะมันก็จะอร่อยนะครับก็ แต่ว่าถ้าเทียบกับราคา13 บาทก็ถือว่าใช้ได้นะครับก็ถือว่าให้ผ่านอยู่ก็ติดแต่ว่าไอ้เนี่ย หลับตากินน่ะเป็นแป้งเค้กที่อร่อยแต่ไม่มั่นใจว่าเป็นแป้งโมจิหรือเปล่านะแต่ว่าก็เป็นแป้งที่ดีมีความหนามีความนุ่มโอเคครับเรื่องการรีวิวคลิปนี้ไปเพียงเท่านี้นะครับชอบฝากกดไลค์ Subscribe แล้วก็แชร์ด้วยนะ